ผัดตรับปลาค่ะผัดตรับปลา ลวกตับปลาก่อนค่ะให้มัน ไม่คาว ลวกกับตะไคร้สดนะคะ หลังจากลวกเสร็จแล้วก็กรองนะคะให้สะเด็ดน้ำเพื่อเตรียมทำการผัด หลังจากนั้นมีอะไรก็ใส่ใส่ลงไปค่ะเครื่องปรุง ซีอิ๊วขาว ผงนัวค่ะผงนัว ใบมะกรูดฉีกค่ะดับคาว น้ำตาลมะพร้าวนะคะน้ำตาลปี๊บโรยลงไป แล้วก็คลอกแคกคลอกแคกผัดให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายนะคะจบที่โหระพาค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันหอมๆเป็นอันเสร็จเมนูเด็ด น่ากินมาก